อันนี้คือบ่อปลานะครับที่โตแล้วนะครับแต่เราไม่ได้ตักออกนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับนี่เขาก็พร้อมที่ผสมพันธุ์นะครับนี่ก็รัดกันแล้วเห็นไหมดูไข่อย่างเงี้ย เพียบเลยเพื่อนๆเงี้ยต้องเอาออกนะ เพราะว่าถ้าลูกเขาเกิดเนี่ยเขาก็จะโดนพวกตัวใหญ่ๆเนี่ยกิน ผมก็จะตักไปฟักประจำเลยนี่เดี๋ยวผมตักให้เพื่อนๆดูนี่ นี่นะครับ นี่ ผมไม่สนใจผมเอาไปฟักอย่างเดียวเลย นี่ ผมฟักเองเลี้ยงเองนะครับเพราะว่าผมรู้ว่าจะต้องอนุบาลยังไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ ทำไงก็ได้นะครับให้ไข่เขาลงไปอยู่ในวอร์ดนะครับอยู่ข้างล่าง นี่ เอามาใส่โหลละนี่เห็นไหมนี่ผมก็ใส่ผักให้เขา เพราะว่าลูกปลามันเกิดจะได้เกาะนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาตามกันนะครับว่าปลาฟักแล้วผมจะเลี้ยงยังไงมีวิธีเลี้ยงยังไงนะครับ เมื่อวานเราตักปลาที่เขาไข่อยู่ในบ่อรวมเพื่อนๆเห็นไหม นี่วันนี้ เพื่อนๆดูเป็นตัวแล้วเห็นไหม เห็นไหม อันนี้คือหน้าตาเขานะครับ คือถ้าเราขืนปล่อยเขาไว้อยู่ในบ่อที่แบบว่า มีปลาโตเยอะๆเนี่ย เขาก็จะโดนกินนะครับพวกนี้ก็คือจะไม่มีโอกาสได้เกิดแบบนี้เลย นี่พวกนี้ก็จะโดนกินหมดเลยเพราะว่าพ่อเขาไม่สามารถปกป้องลูกเขาที่แบบว่า เป็นร้อยๆตัวเนี่ยให้ รอดปลอดภัยหมดทุกตัวได้แน่นอนครับเปอร์เซ็นต์ที่จะรอดแทบจะ ผมพูดตรงๆเลย 0% เลย นี่เราเอามาฟักเองยังมีเปอร์เซ็นต์รอดเห็นไหม นี่ครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะอนุบาลเรื่อยๆนะครับผมทำแบบนี้ประจำครับถ้าปลาบ่อไหนเกิด ในบ่อรวมนะครับผมก็จะตักออกมาฟักเองนี่เพื่อนเห็นไหมอยู่ในโหล นี่แค่นี้เองง่ายๆ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับเพื่อนอรุณสวัสดิ์นะครับวันนี้ก็วันที่3แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงกันนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง นี่ที่เปลี่ยนแปลงก็คือจากเมื่อวานตัวเขาจะใสๆใช่ไหมเพื่อนๆไม่ค่อยเห็นชัดใช่ไหมจะเป็นใสๆนี่วันนี้เป็นไง ชัดแจ๋วแล้ว ดู ลอยหัวกันเพียบเลย นี่ นี่เต็มเลยนี่เห็นไหม นี่ครับลูกปลา เพียบเลย นี่เดี๋ยวก็จะเริ่มหลังจากนี้ก็จะเริ่มพัฒนาการไปเรื่อยๆอันนี้ก็คือจะลอยหัวอยู่แล้วก็เดี๋ยว จะเริ่มว่ายน้ำแข็งแล้วอีกสักประมาณ 2-3 วันเนี่ยจะเริ่มว่ายน้ำแข็งแล้วเริ่ม กินอาหารกันแล้ว ดีครับเพื่อนๆก็วันนี้อัปเดตนะครับวันที่4แล้วนะครับ ปลาเริ่ม ทรงตัวได้แล้วนะครับเห็นไหมครับเขาก็จะลอยบนผิวน้ำแล้ว เห็นไหม เริ่มว่ายน้ำได้แล้วนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะแบบว่า ทรงตัวได้และลอยตามผิวน้ำ ไม่ได้แบบว่าเอาหัวขึ้นเหมือนเมื่อวานหรือเมื่อ2วันที่แล้วนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ขอโทษทีนะครับพอดีมือสั่น นี่ ก็จะมีบางตัวนะครับที่ลงไปอยู่ ก้นโหลนะครับ นี่ครับ คู่นะ บางตัวก็ไปอยู่ก้นโหลเยอะเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเขาก็ว่ายขึ้นมาครับ นี่ครับเห็นไหม ลงไปอยู่ก้นโหลเนี่ยตาดำๆเนี่ยครับ ก็ถือว่ารอดเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะเริ่ม ปล่อยอาหารแล้วนะครับเริ่มให้ลูกไหลเดี๋ยวลูกไหลเขาก็จะไปออกลูกนะครับปลาเขาก็จะกินกันได้นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้วันที่5แล้วนะครับที่เราอนุบาลลูกปลาโดยการที่ตักออกมาฟักเองนะครับนี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมเขาก็จะเริ่มว่ายน้ำกันได้แล้ว นี่ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม นี่ ตามใบไม้ บนขอบมีเปล่า ก็เริ่มไม่ค่อยก่อแล้วนะครับก็จะเริ่มว่ายน้ำเองแล้วซะมากกว่า นะครับ นี่ครับ อยู่มุมนี้เยอะหน่อย เห็นไหมมุมนี้ ผมก็จะเริ่มให้อาหารเขาแล้วนะครับโดยจะให้ลูกไหลนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกไหลเนี่ย ได้ไปออกลูก เขาจะกินลูกของลูกไหลอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ ใส่ไปเลย นี่นะครับเพื่อนๆ อันนี้คือลูกไหลนะครับ เดี๋ยวลูกไหลเนี่ยพวกเนี้ย เขาก็จะไปออกลูกนะครับ พอออกลูกเสร็จลูกปลาเนี่ยก็จะกินได้นี่เพื่อนๆเห็นไหมมุมนี้เป็นลูกปลา วันที่5เริ่มให้อาหารนะครับ ผมก็จะให้ลูกไหลไปแบบนี้ เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับว่า พรุ่งนี้นะครับปลาก็จะเริ่มกินแล้วนี่จริงๆมันไล่กินแล้วนะ นี่จริงๆมันไล่กินได้แล้วแต่ว่า มันก็จะมีลูกของลูกไหลเหมือนกัน ตอนนี้นะแต่ก็ไม่เยอะ เดี๋ยวพอทิ้งไว้เนี่ยสักประมาณไม่ถึงข้ามคืนเนี่ยมันก็จะออกเพียบเลยนะครับ สัญชาตญาณปลานะครับพอเห็นอะไรที่เล็กกว่าก็จะเริ่มไล่กินนะครับ เพื่อนๆลองนึกดูถ้ายังอยู่ในบ่อรวม จะเป็นยังไง สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ภารกิจสุดท้ายของเรานะครับคือวันที่6นะครับมาติดตามปลากัน นี่เพื่อนๆดู เห็นไหม ปลาเขาจะดูมีน้ำมีนวลนะครับตัวอ้วนตับหมดเลยเห็นไหมเขาว่ายน้ำได้แล้ว นี่แล้วเขาก็เมื่อวานเราให้อาหารไปใช่ไหมลูกไหลเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย ลูกไหลเขาก็จะไปออกลูกนะครับออกลูกออกเต้านะครับแล้วเขาก็จะเป็นอาหารของลูกปลาแรกเกิดของเรานะครับนี่เห็นไหมเต็มเลยว่ายน้ำปลา อยู่ตามใบไม้ใบหญ้านะครับ นี่นะครับก็ ถือว่าเราจบภารกิจแล้วนะครับวันนี้ สำหรับการอนุบาลลูกปลาเลี้ยงลูกปลาเองนะครับนี่เห็นไหม เพียบเลย อันนี้จากดูจากคร่าวๆนะครับ ก็น่าจะรอดอยู่ประมาณ20กว่าตัวครับเพื่อนๆ หรืออาจจะเกินกว่านั้นนะครับเขาก็แอบตามมุมแอบตามอะไรบางทีเราก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับ เขาจะอยู่มุมนี้เยอะหน่อย อ่ะโอเคครับเดี๋ยวยังไงก็รบกวนฝากกดติดตามผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนนะครับสำหรับ มือใหม่นะครับที่อนุบาลปลาแล้วบอกว่าปลาพ่อแม่ปลากินไข่นี่เอาตามคลิปนี้เลยเลี้ยงแบบผมเลยนี่เห็นไหมรอดหมดทุกตัวสวัสดีครับ